วันที่เราจะต้องไปเยี่ยมเพี้ยนนะคะ ฮะ ไม่น่าจะครบ ก็วันนี้มีแค่สามสีพี่น้องค่ะ คืออีกคนนึงเปื่อยค่ะ เปื่อยอยู่บ้านนะคะ อีกคนนึงเปื่อย
องศานะคะอ่ะแล้วมึงเดินอยู่บนถนนมึงจะรู้ไหม แทนที่จะไปทางนี้นะน้ำ มึงนี่นะ เราจะมาตรวจสอบดูน้ำมันไม่น่าจะเยอะนะเจ๊ ได้เพราะว่ามันถนนเห็นเส้นอยู่อ่ะ มันแค่นั้นแหละ เนี่ยอ่ะ เนี่ย เจ๊ไปขับมาดิ เจ๊ไปขับมา เราตรวจสอบน้ำว่าเราจะสามารถแบบ มาได้ไหมนะคะ มันตื้นอยู่หนู เนี่ย คือมันแค่ระดับนี้เอง มันได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ตอนนี้เราเดินจนสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยตรงกลางยังได้เลย มันได้อยู่เนี่ย ดูก็รู้ เพราะพี่เห็นเส้นเหลืองอยู่ ขึ้นรถดีกว่า ตรงกลางกลาง
ของ
คุณนนท์มาหาต้องตาล่ะ หรอ
เขาไม่ได้เรียกว่า รองน้ำฝนนะคะ คือเขาไม่ได้เรียกว่ารองน้ำฝนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า น้ำมันเพิ่งยุบ แล้วน้ำมันก็ เนี่ยน้ำมันเพิ่งยุบไม่ได้เรียกว่ารองน้ำฝนสวัสดีค่ะ
ไหนแม่แต่งตัวอะไรมาช่วยเก็บของพี่ชอบ จบตายแล้ว
เอ้าก็นี่แหละชุดเก็บของบ้าบอหนู
ไม่เข้ามาแล้วยาก
แม่กำลังบอกว่า ไม่ได้รองน้ำฝนนะคะ อันเนี้ย
ไม่ได้ก็ต้องอ้อมใช่อ้อมไปทางแม่ชะแลมก็ท่วมไม่ได้ต้องตรงอ้อมไปต้องมาตรงเนี่ยตรง
ก็เนี่ยกว่าจะมาถึงนี่
ก่อนถึงสะพาน
ก็ยากอยู่
ได้เหรอ อ้อมก็ได้แต่ว่า
ไม่เป็นไรหนูเราก็เก็บทิ้งอันไหนที่เราไม่นั่นทิ้งแม่งเลย ซื้อใหม่
ก็จะยาไม่ฉีดพอดีเลย ไม่เอามาละ ลองฉีดอะฉีดบวมเลย
ไม่วันนี้เราใช่วิดีโอมันแคปได้อะไรล่ะ วันนี้เรามาหาลูกสาวนะคะก็แบบกว่าจะบ่าวบากบันฝ่าฟันมาได้ตั้งไกลนะคะคือแบบนี่เรามาช่วยลูกสาวแต่เผอิญคือลูกสาวบอกว่าทำเสร็จแล้ว เพราะว่ารอแม่ไม่ได้หรอกถ้ารอแม่ก็คงชาติหน้าอะไรประมาณเนี้ยไม่เป็นไรเราก็เลยมีสินน้ำใจให้ลูกสาวพอแล้วลูกสาว
ขอบคุณนะคะ
เพื่อสุขภาพค่ะ
200,000นะคะ
ก็มีสี่สาวเล่าเรื่องนั่นแหละให้มีสี่สาวโน พิการแล้วก็ช่อฟ้าแล้วก็มี
เจนัท
ป้านัทคือป่วยอยู่บ้านป่วยอยู่บ้านก็เลยบอกว่าฝากมาบอกต้องตาด้วยว่า เป็นห่วง
กำลังใจให้นะ
แม่ตัวหนูเปียกอย่าไปใกล้หนูเลย
เนี่ยไม่ได้มากี่วันแล้ว
เมื่อวานเลยแล้วนี่หนูใส่เสื้อ
ก็ นี่เห็นไหมเรามาถึงที่จนได้ขนาดมาลำบากนะเนี่ยเรายังมาสวยไหมกล้องอ่ะสวยเนาะ
เออสวย
หนูยังสวยอยู่เลยนะหนู ไอ้หนูยังสวยอยู่
วางเลยนะเนี่ย
ว่าไม่ได้สวยนะ
เออ
เออเลิศนะสวยนะกล้อง
สวยโน้ตไหมพี่การ
โน้ตเอ้ยสวยหนู
เยียวยากันต่อไป
โอ้ยสวย ไม่มีตีนกาเลยทำไมแม่มีตีนกาลูกสาวแม่ยังไม่ได้ฉีด
โบท็อกอยู่ในบ้านพี่ปู
เอาเหรอมันยังไม่เป็นมันไม่ได้ลอยไปกับน้ำใช่ไหมลูกโอ้
ไม่ไฟยังมาเหรอ
ดีใจ
ไม่ลอยไปกับน้ำ
ดีใจมากเลยโบท็อกไม่ลอยไปกับน้ำเพราะแม่เห็นแล้วดู
โบท็อกไม่ลอย เออ
อีก2 วันจะมารับไปฉีดยานะคะ
แม่มีไฮไลท์ด้วยนะ ดอก
แม่ต้องรับหนูวันนี้เลย
จริงป่ะ
หนูหายเหนื่อยยังเนี่ยหายเหนื่อยยังจะพาไปกินส้มตำไปดี
แม่ก็กลับมาส่งหนูนะ หนูอยากไปสระผม
ไป
กว่า ไปเร็ว
ไปสระผมแล้วก็ไปซื้อของอะไรมาเก็บไว้กิน
เออไป อ่ะดีเออดีไป
ไปฉีดยาด้วยแม่ไม่ได้ฉีดยานานแล้ว
ลุกไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
แม่ชุดนี้แหละ
ไป
มันเปียก
มันเปียกหน่อยเดียวหนูตากแล้ว
ไปใส่เสื้อผ้าแม่ก็ได้
มันสมอเกิน
ฮะ
มันสมอ
แม่อย่างนี้แหละไปฉีดน้ำหอมเอา
เหรอเราต้อง
แม่หนูซักแล้วนะอย่างเลยอย่างนี้แหละแม่จะได้รู้ว่าสภาพเราติดน้ำ
โอ๊ยก็ได้ค่ะไปเอาชุดนี้นะหนูนะแม่หนูพาลูกสาวไปชำระร่างกายไปสระผมก่อน ให้ไปคลายเครียดก่อนเนาะไปเร็วไปคลายเครียดพาไปกินไปเราจะไปข้างนอกกันแล้วนะคะนุ่นอีแดง อีแดงมันแบบว่าแบบ เฮ้ยเจ๊ อีแดงคือแบบว่า เลิศอ่ะเดี๋ยวก็จะมีคนมายก
ท่วมหมดเลยแหละเนี่ย
เอาท่วมรถเลยเหรอ
ท่วมหมด
โอ้ยใช่สิ
เอาไม่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
เจ๊มันจะไม่ท่วมได้ยังไงกันเนี่ยดูสภาพข้างในสิเละเทะตุ้มเป๊ะหมดเลย
อันนั้นยังท่วมหัวเลยนี่คันนี่